พี่ตุ๊กกี้สวัสดีครับผมอ้าวนึกว่าพี่ตุ๊กกี้ว่างจะได้มาไลฟ์ด้วยกันหน่อย ทำไมอันนี้มันแก้มแดงจังเลย หลบก่อนสิ ทำไม่เป็นทำไม่เป็น พี่ตุ๊กกี้สู้ๆนะครับ พี่ตุ๊กกี้สู้ๆนะครับ เป็นหมีดีกว่า จุดึม พี่ตุ๊กกี้สู้ๆนะครับผม โอ้ย มืดมากเลยครับ เป็นหมีแล้วกันวันนี้ ได้เลยครับผมพี่ตุ๊กกี้ กดได้ไหม พี่ตุ๊กกี้อัดรายการอยู่ ถ้ามีโอกาสมาคุยกันนะครับผม มีน่ากลัวไหมเนี่ย <laughs> ทำไมนี่น่ากลัวจังเลย ไว้โอกาสหน้านะครับพี่ตุ๊กกี้ ได้เลยครับ เป็นหมีแล้วกัน คิดถึงนะครับผม เดือนนี้เจอกันนะครับ แกะของเล่นต่อดีกว่าอุ้ยทำไมมันชอบหลุดอะฟิลเตอร์อะ ตอนนี้คือหน้ามันมากเลย ชอบหมี มีอะไรตลกตลกไหม <laughs> โอ้โอ้อันนี้คืออะไรอะ <laughs> อันนี้คืออะไร ทำอะไรอะ ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วอันนี้คืออะไร ไม่มีอะไรเลย เจิดจ้าเจิดจ้า เจิดจ้า เจิดจ้าเจิดจ้า เฮ้ย วันนี้เหมือนแบบ ดูทุกคนว่างอย่างเลย ห้องมืดจังเลย ฮัลโหล
เฮ้ยน้องขอใส่ฟิลเตอร์ก่อน
เล่นเกม พี่ใส่บ้างดีกว่า
ใช่ เกมอยู่
เล่นเกมอะไรอ่ะ
ตัดเอครับ โดตั
เฮ้ย
พี่เล่นปะเฮ้ยพี่ไม่มีเวลาเล่นหรอกผมว่า
พี่พูดชื่อเกมอื่นไม่ได้พี่ติดสัญญา
น่าสงสารอยู่นะ ผมอยากพูดแบบอยากแบบ พูดเกมอื่นไม่ได้แบบพี่จัง
พี่เล่นเกม Free Fire
เฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ยพี่
แกะของเล่นอยู่เพิ่งถึงบ้าน เราดูการ์ตูนบ้างไหม
อ๋อ ก็ดูพี่ดูอะไรอนิเมะเหรอ
เอออนิเมะอ่านการ์ตูนมา
ดูพี่ดูผมดู Attack on Titan อะ
เฮ้ย เดี๋ยวซีซั่นสุดท้ายจะมาแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่จะลงมาผมรอตั้งนานแล้ว แบบ Netflix ก็ใจร้ายเหลือเกินแบบ ไม่นี่ให้ผมสักที ไม่ลงให้สักที
เดี๋ยวว่าใน Netflix ญี่ปุ่นยังไม่เข้าเลยมันจะเข้าได้ไง
อะไร
เก้าอี้เราจริงจังจังวะกับหูฟังเรา
ไปโอ้โห gaming ปะเกม
เออเราเป็นเกมเมอร์มากเลย
ผมไว้แบบ เดี๋ยวมาเล่นเกมด้วยกันพี่
ใช่เราต้องเล่น Free Fire ด้วยกันนะ
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวก็ได้เจอผมบอกเลยเดี๋ยวก็ได้เจอ แต่ ไฟได้เจอแน่นอน
อะไรนะ
พี่ไฟได้เจอแน่นอนพี่
เฮ้ย ให้มันจริง
ธรรมดาโอเคพี่เดี๋ยวผม โทรศัพท์จะหมดแล้วให้คนอื่นขึ้นมาดีกว่า
ได้เลยอันบ๊ายบาย
โอเค เจอกันครับพี่
โอ้ยวันนี้แบบมีคนแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ ไหนใครเข้ามา แวะมาบอกเลย ทุกคนมีใครดู Demon Slayer ไหม มันสนุกมากเลยนะตอนนี้รอภาคอะไร Infinity Train เข้ามาในไทย ที่เป็นภาคหนังโรง อยากดูมากๆได้นี่มาด้วย แต่ได้ทันจิโร่มาเป็นโมเดลดูให้ดู กำลังแกะอยู่ เดี๋ยวใครเข้ามาผมจะชวนไลฟ์ให้หมดเลย ระหว่างที่ผมแกะของเล่น แต่แรม มีดาบด้วย พี่โมสวัสดีครับผม พี่โมนี่น่ารักมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่าพี่โมแบบ จะชอบเอาคอใหม่ของเขามาให้ผมใส่แบรนด์ Painkiller ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีนี่ด้วยนะเป็นแบบ เป็น collab ร่วมกัน จะ เป็น Painkiller X Mewsuppasit ครับจะมีการที่เราแบบเราจะไป เหมือน ทำกิจกรรมกับคนตาบอดก็คือไปปักให้พี่ๆคนตาบอดเนี่ยสอน ปักบนเสื้อ ซึ่งผมจำไม่ได้จริงๆว่าเมื่อไหร่ ต้องขอโทษด้วยนะครับพี่โม่ เอ๊ะผมจำดาบถูกได้ปะเนี่ย คอนนิจิวะคอนนิจิวะ ต้องจับดาบด้านไหน ชึบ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  ชึบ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  มีใครดู Demon Slayer บ้าง โหวันที่ 4 ธันวานะครับทุกคน อย่าลืมมาลงทะเบียนมาเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับผม เอ๊ะด้านไหน แต่แดม Demon Slayer ครับ แล้วก็มีแฟนๆซื้อนี่มาด้วยอ่ะเหมือนแบบ ต้องมาแกะว่าข้างในเป็นตัวอะไร นี่เซตหนึ่งจะมีแบบนี้หรอ โหเซตหนึ่งมีหลายตัวมากเลยนะเนี่ย แต่ได้ จะได้ตัวอะไรนะ อ๋อมันเป็นหุ่นยางๆครับ เออน่ารักจัง เราต้องไปตามยังไงให้มันได้ครบทุกตัว จะได้ตัวซ้ำหรือเปล่า จะได้ เออน่ารักไหมใครเคยอ่านบ้างนี่เป็นเสาหลักลม ใครเคยดูบ้าง Demon Slayer นี่เขาไปซื้อที่ไหนมาถึงจะได้ครบทุกตัว เฮ้ย ใครเคยดูบ้างตัวนี้จะขี้โวยวายมากเลย อินโนสุเกะอินโนสุเกะ เรามาคอนเทนต์การ์ตูนไงเราก็เลยจะใช้ฟิลเตอร์นี้ เฮ้ยมีคนดูด้วยเราดู The Movie อยู่ ชอบมากทุกคนเอาจริงๆนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูลองไปดูนะครับผม Demon Slayer สุดยอดมากจริงๆตอน19อ่ะผมร้องไห้เลย คือเรื่องมันก็ซึ้งแหละแล้วด้วยเพลงประกอบมันก็ซึ้งด้วยแต่ว่า production มันดีมากจริงผมซาบซึ้งกับ production เขามากเขาตั้งใจทำมากจริงจนผมร้องไห้เลย ทำไมคนทำเขาตั้งใจขนาดนี้เนี่ยกำกับก็ดีจังหวะดีไปหมด เฮ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำ เฮ้ยจำชื่อคนนี้ไม่ได้ ที่มันเป็นนักเลงนักเลง ตัวนี้ชื่ออะไรมีใครจำได้ไหม ผมจำไม่ได้แล้วอะที่เป็นนักเลงนักเลง ไปตั้งไว้ เฮ้ยตัวนี้เป็นพี่ของนักเลง นิซาเนมิมั้งที่เป็นแบบเสาหลักหนุ่ม ชอบตัวนี้มาก เริ่ม ตัวนี้เป็นพี่น้องกันตัวนี้เป็นพี่น้องกัน นี่มีคนซื้ออาร์ตทอยให้ น่ารักไหมครับ เป็นของญี่ปุ่นนะ ชื่ออะไรอะ โคอิสึเหรอ โคอิสึโคอิสึ The Carp Monster ก็คือเป็นปีศาจปลาคาร์ฟเหรอขออนุญาตตัดเลยแล้วกัน นี่เป็น art toy ของญี่ปุ่นครับ นี่ได้ตัวนี้มาด้วยชอปเปอร์ แล้วก็มีนี่ด้วยอันนี้ของไม่แกะนะอยากให้มันอยู่ในกล่อง จะได้เป็น Funko Pop แบบฮาโลวีนมั้ง มีหลายๆตัว อันนี้เป็นแบบ ป๊อปชอปเปอร์ โอ้แกะยากจัง อ้าวน้องมาคุยกับน้องสิ ทำไมเวลาเข้าไลฟ์คนอื่นแล้วแบบชอบฟิลเตอร์หายอะ
สวัสดีครับ
ขับรถ ขับรถเหรอ
เปล่าพี่นั่งรถ คุณพ่ออยู่ครับเพิ่งไปเยี่ยมพี่มาพี่สาว
มืด เหรอเอา
ใช่ ว่าไงนะครับพี่
ที่เป็นอะไร
เป็นไข้เลือดออกครับ
เอ้า แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นแล้วพี่ตอนแรกเกล็ดเลือดตกแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ
เอ้าแล้วแบบ แล้วหมอเขาว่าไงบ้าง
หมอก็ ไม่รู้ว่าผมไม่ได้เจอหมอไม่ได้อยู่คุยกัน
แล้วไม่ได้คุยกับ
ส่วนแม่รู้แต่ผมไม่ได้ถามอาการแล้วแหละรู้แค่ว่าเกล็ดเลือด
เหรอ
แต่ว่าความดันตอนนี้ปกติแล้ว
ไปไวนะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
มี เขาเห็นหน้าผมแล้วเนี่ย ผมต้องไง อ่ะมันเปิดไฟ
ครับคน
นี่ สวัสดีครับ
ครับชวนทุกคนดู
พบเด็กติดการ์ตูนไหมครับ
คนคุยสิ
สวัสดีทุกๆคนครับผม
น่ารักว่ะ
ชอปเปอร์
ใช่
เป็นไงบ้างครับทุกคน
กล่อง
มันมีหลายเวอร์ชันเหรอพี่ชอปเปอร์
คือเขาแฟนคลับซื้อ แบบเลย นี่ตัวเล็ก เป็น
อะไรนะพี่
เราอ่านถึง
ไม่ได้อ่านเลย
ไม่อ่านแต่ น่ารัก
เอ๊ะ อันนี้อันไหนภาคไอ้นี่ป่ะพี่ที่มันเป็นเมืองซามูไรอะ
เออภาคล่าสุดที่ไปเกาะวาน วานกคุณ รู้สึก
อืม
คือ
ลูฟี่พี่
ใช่หลุดเออ
โซโลกับนามิ ซันจิ อุซป
ใช่ครบทุกตัวเลย
รอดูซีรีส์ป่ะเนี่ยเพจวันนี้
รอดูสิ
ก็ฝากบอกทุกคนนะครับว่า ดูสดนะครับ
ดูสดนะครับ อย่าลืมเปิดช่องวัน31ดูนะครับก็ข้างใน
22:45
ใช่
ครับ
ครับผม ตอนนี้มันถึงไหนครับพี่ยังไม่ได้ดูนี่เลยไม่มี teaser
เขาบอกว่า EP นี้จะเจอเทคโนเยอะ
เออตอนแรกมีเทคโนโลยี
ตอนแรกยังไม่มีเทคโนเลยมีแค่มาแค่เสียงโทรศัพท์อะพี่
อ๋อ ต้องเป็นตัวละครลับ
แต่เดี๋ยววันนี้หัวหน้าผมน่าจะได้เจอกันละทุกคน น่าจะได้เจอพี่ตีละ
ก็คือ
อะไรนะพี่
พี่ไม่ค่อยเจอใคร
ทานเจอใครบ้างดีกว่าพี่ นอกจากไทย
เจอแต่ไทยกับครอบครัวแล้วก็เพื่อน
ใช่ไทยเจอเยอะ
เขาก็เจอนะ แต่ที่ปั่น
อะไรนะพี่
ที่เล่นกับเทคโน วันกลับไม่
อะไรนะครับ
ว่าวันนั้นกลับไม่อยู่ที่เทคโน
ที่เทคโนอันไหนนะพี่
อันที่แบบ
วันนี้พี่ถ่ายกับเทคโนเหรอ
เออที่แบบที่ซีนปั่นๆอะ
อ๋อ ผมไม่ได้ไปดูนะเซฟ
เราไม่ได้ เราไม่ได้หรอก
แบบห้าแล้วพี่
อุซบ อะไรนะ
แบบผมจะหมด
ขอบคุณนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
กลับบ้านดีๆนะ
ได้ครับพี่พ่อผมขับน่าจะปลอดภัยแหละ
กลับบ้านบาย
เจอกันครับพี่
เจอกัน
บ๊ายบายครับทุกคน
จะได้อุซปมาอีกหนึ่งตัว ใครได้อ่านวันพีซแบบช่วงนี้น่าจะรู้สึกว่าแบบมันมากเลยนะ ทุกคนมันมีแอปแบบ ของ Official ญี่ปุ่นเลยนะที่สามารถเข้าไปดูได้เข้าไปอ่านได้เขาจะลงตอนใหม่ประมาณแบบ3ตอนได้ ต้องรีบอ่านเพราะว่ามันก็จะรีไปเรื่อยๆ ไปแบบ ไปอ่านเรื่องคือแอปเขาก็น่าสนใจมากเลยนะเขาจะ เหมือนปล่อยตอนแรก3ตอนมากับตอนล่าสุด3ตอน เพื่อให้แบบให้ได้ลองอ่านว่าแบบชอบไม่ชอบอะไร แล้วผมไปอ่านเรื่องไอ้ Hell Paradise มาสุขาวดีอเวจี น่าสนใจมากเลยนะ เป็นแบบเหมือนประมาณว่าธีมแบบเป็นญี่ปุ่นยุคโบราณที่มีนินจาซามูไรอะไรพวกนี้ แล้ว เราเล่นเรื่องแบบเหมือนเป็นนินจาที่เป็น ฆาตกรแล้วโดนจับมาแล้ว ก็มีซามูไรที่ทำหน้าที่แบบเป็นคนที่ประหารนักโทษอะไรเงี้ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตการมีชีวิตอยู่เป้าหมายการใช้ชีวิตอะไร สนุกดีนะครับผม พอไปอ่านมาปุ๊บก็เป็นเหยื่อการตลาดเลยไปซื้อมาอ่านมาทุกเล่มเลยตอนนั้น เอ๊ะใส่ยังไง ต้องใส่ยังไง เอาใส่ยังไง เล่าขนาดนี้ไม่ต้องไปดูกันได้ <laughs> ทุกคนอันนี้มันเพิ่งที่เล่าเนี่ยไม่จบตอนหนึ่งเลย เรียกว่าเป็นเรื่องย่อแล้วกันครับ มันจะมีความปรัชญาด้วยนะถ้าใครชอบลองไปอ่านดูนะครับผม เย่เสร็จแล้ว ก็วันนี้แกะเสร็จหมดแล้วนะ ที่เหลือเป็นที่ผมซื้อมาเองแหละเดี๋ยวผมจะไปแกะของเล่นผมต่อ แล้วเจอกันนะครับทุกคนอย่าลืมดูทานไทยด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ กดบัตรไปแล้วก็รอติดตามกันนะครับผมว่าใครจะได้เข้าบ้างแล้วรู้จักซินเนมอนด้วยเหรอ เก่งมาก เจอกันนะครับทุกคน see you บ๊ายบาย